ครับผมก็มาจากปัตตานีนะครับ ก็ชอบระบบแล้วก็ชอบนักกีฬาแล้วก็ชอบเกมที่ดุดันนะฮะว่าหัวใจบุรีรัมย์อยู่ที่ผมแล้ว ก็วันนี้อยากให้บุรีรัมย์ ได้สามแต้มนะครับ นำแชมป์ให้กับ ชาวบุรีรัมย์ทุกคนนะครับ
โตที่นี่เกิดที่นี่ แล้วก็เรียนม.บูรพาค่ะ ก็เลยคนชลแท้ๆเลยค่ะ
เรียนที่มบูรพานะคะ แต่ว่าบ้านเกิดอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ ก็เลยตามมาเชียร์ทีมบุรีรัมย์ค่ะ
ฟุตบอลมันก็เป็นเรื่องของเกมการกีฬานะคะ ส่วนมิตรภาพมันเป็นเรื่องนอกสนามอยู่แล้ว มีอะไรอ่ะก็เหมือนแบบให้จบในสนามดีกว่า อย่าเอามาค้างคาข้างนอก มันไม่ดีด้วยค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับแฟนบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับสู่ชลบุรีนะครับเราฉลามชลยินดีต้อนรับทุกท่านอาจจะดูเดือดเลือดพล่านนะครับในสนามนะครับแต่จบเกมแล้ว เราก็คือเพื่อนกันนะครับไม่มีอะไรที่ทำให้เราแตกแยกกันได้นะครับในเกมลูกหนัง นะครับลูกหนังก็คือลูกหนังนะครับ มิตรภาพยังคงยืนต่อต่อไปนะครับ
จะไม่ถอยไม่เหนื่อย
ขอเสียงปรบมือจากแฟนคลับทุกท่านต้อนรับ เหล่านักเตะทีมปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด และเหล่าขุนพลนักเตะทีมฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี อีกครั้งด้วยครับ
เรามีกันและกัน ไม่ว่าอยู่ไหน จับมือเดินเคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน จะอยู่เป็นกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ให้บุรีรัมย์ของเรา ได้ประตูชัย